นี่ไงเธอ อ้าว ยุ่มใส่พริกลงไปในบัวลอย พี่จ๋าบัวลอยไหมจ๋าพี่เยี่ยวก่อนก็ได้จ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ใช่ค่ะ EP นี้เราจะเป็นแม่ค้ากันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เอ็มกลับมาราชบุรีใช่ป่ะ รู้ว่าเพื่อนเปิดร้านอาหาร แล้วก็เปิดร้านขนมหวาน แบบเพื่อจะสู้กับแม่กิมไลสู้กับพวกร้านดังๆในต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนทำด้วยตัวเองก่อน เอ็มถือว่าถ้ามันเกิน2อาทิตย์เราน่าจะส่งออกได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะภัตตาคารอาหารอีสานนะคะ จริงๆ คนอาจจะคิดว่าน้ำตกนะคะ แต่ว่าพอเห็นตัวก็คือมหาสมุทรค่ะ อันนี้คือแม่ค้า ยุ่ม อันนี้นะคะคือร้านนะคะที่จะสู้กับร้านกับข้าวกับพานะคะ อันนี้คือของหวานนี่แม่ค้า สาเหตุที่ขายบัวลอยเพราะตัวเหมือนบอลลูนนะคะ ก็คือจะลอยคู่กันไปเลย นี่เห็นไหมน่ากินถูกหลักอนามัยทุกอย่างอยู่ในถุง
มันต้องกินแบบ
ผ้าคีริ้วอยู่ใกล้ไข่ที่เอาไว้ตอกใกล้
ไม่ซักแล้วผ้าสะอาดค่ะ
ซักแล้วไม่ใช่คีริ้ว อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าแต่วางไว้
ใช่ค่ะ
เห็นไหมวิธีการตอกไข่เป็นไงคะ เก๋มาก นี่
พี่อย่าให้ใครรู้
มึงเอามือลวกก็ดิยุมันจะได้ดูแบบสะอาด
อย่าให้ใครรู้นะว่าแตกหลายฟองนะ
<laughs> เราไม่รู้ว่าฟองนี้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะตอกตั้งแต่เย็นแล้วเละหมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยแบบน่ากินมากเห็นไหม นี่ อันนี้อะไรตกลงไปในยุมันหยิบขึ้นมาดิ
ใบเตย
ใส่ลงไปทำไม
ใส่ให้มันหอมค่ะ
จะจริต
ไม่จัดจริตค่ะ
เขามีแบบมีตรงมีทิกนะนี่ ถ้าแป้งหมดเราก็ใส่หมูแทน ถ้าน้ำตกหมูหมดก็ใส่แป้งแทนถือว่าเป็นน่ารักน่ารัก อันนี้ก็คือแม่ค้าของเราขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ มีทุกอย่างเลยตรงนี้ เราจะเรียกว่า food market นะคะ ตรงนี้ ใครที่อยู่ใกล้ๆราชบุรีตรงนี้ก็สามารถมาซื้อได้นะคะ เพราะว่ากินของคาว เสร็จได้ต่อของหวานเสร็จของหวานไม่รู้จะไปไหน แวะขี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เราบริการสำหรับขี้ไม่ออกมีบุหรี่แบ่งขายไหมคะ ขายเป็นซองจ้า อ่ะก็ครบ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ บัวลอยน้ำตกหรืออุจจาระคะ ถ้าขี้นานเอาน้ำตกเขาไปกินได้นะคะ พี่จ๋าบัวลอยไหมจ้าพี่ เยี่ยวก่อนก็ได้จ้า นี่ค่ะบัวลอยไข่หงส์บัวลอยไข่หงส์จ้า นี่มันต้องใส่เยอะขนาดไหนขีดหนึ่งบ้านเนี้ย
อ่า
นี่ใครสั่งเนี่ย
ลองชั่งดูลองชั่งดู
ขีดหนึ่งอันนี้ไม่ได้ขีดแล้วอุ้มครึ่งโลจริงเหรอ
นี่ 1 ขีดก็เท่ากับนี้ไงเลขหนึ่งเนี่ย
นั่นแหละสั่นหายไปเลยหั่นเบา
อ๋อให้บางๆถูกแล้วเจ๊ผอมลง
อีเอ็มอย่าตอแหล
มึงไม่ได้สวยกูแค่พูดว่าผอม
มึงอย่าตอแหลกูเนี่ยว่ามึงก็ผอมลง
<laughs> ผอมลงเป็นเมนไงช่วงเนี้ย
ผอมลงไปเป็นอะไรมึง อ๋อว่าแล้วเป็นเมนแบบออกแบบว่าไม่ค่อยยากอะไรเดี๋ยวพอเมนหมดก็จะดีขึ้นเพราะว่ากินแบบว่ากินแต่ของแบบเปรี้ยวเหมือนคนแพ้ท้อง
ไม่สบาย แสบอันนี้คือคุณแม่นะคะ
แม่ดูไม่ได้เลยนะโฟม
คุณแม่ของเราใครมีปัญหาก็จะแสบใครไม่มีปัญหาก็โดนจะแสบนะคะ <laughs>
ไม่ใช่
คุกครับ คุกครับ น่ากินมาก
เป็นไงคะ
ได้อยู่
แปลว่า
ไม่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเจี๊ยบน้ำปลาล่ะ
เออทำไมไม่ใส่น้ำปลา โอ้โห ปรุงจนเสร็จแล้วเพิ่งใส่น้ำปลากินกับอิ่มแล้วนะ
อ่ะจบ ต่อ เอาอะไรจ้ะลูก
เอาอะไรบอกพี่เขา
เอากี่ถุงคะ
เอากี่ถุงบอก
ถามว่าเอากี่ถุงพูดรู้มึงเหรอ
ลูกอะไรหลาน
อีนุ่มมีผัวยังเนี่ย
ไม่มีผัว
ตอนแรก
ไม่มี
จริงเหรอ
เออหัก
อยู่กับเพื่อนยุ่มยุ่มก็ไม่มียุ่มเขาเป็นเลสเบี้ยนไปแล้วอุ้มนี่นะคะลูกค้าจะเยอะมากนะคะส่วนใหญ่มาเยี่ยวนะคะไม่ได้มาสั่งบัวลอย
อะไรอ่ะ
อันนี้รับอะไรดีคะ อร่อยไหม ใครสั่งสลัดเขาไม่ได้สั่งสลัด
ไม่ใช่สลัด
อ๋อ
ลาบละ น้ำตกน้ำตก
น้ำตกและวันนี้รายการศรีเมืองทอล์กโชว์ขอต้อนรับคุณหมิวเขาที่อีหมิวมานี่ก่อนอีหมิวแล้ว มาคุณหมิวทอล์กวาไรตี้วันนี้เป็นคำถามจากที่ทุกคนอยากรู้จากทางบ้านส่งเข้ามาทางรายการมากมายต่อขนตาทำเหี้ยอะไร
มันนานเกินเวลาไปแล้ว
เป็นไง
ไม่งั้นมันก็ไม่เลิกกันสักทีอะจะอาบแบบมืดๆหรือว่าจะให้ปิดน้ำไม่ต้องอาบจะเอาน้ำท่วมอาบ
เป็นไงล่ะ
เป็นไง
เป็นไงล่ะเสร็จเลยทันทีเลยบัวลอยไข่จูอีดอกเขาไปอาบน้ำกับเดือนนะคะเด็กสามคนนี้นะอีนี่เสร็จไม่เสร็จไม่รู้เอามาก่อน
หนูสระผมอยู่มาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
คือเด็กผู้ชายอะเข้าใจได้อีดอกแต่ชะนีอะแล้วผมยังเป็นฟองอยู่เลยอะ ไหนเล่าให้ฟังไปต่อขนตาร้านไหนมาคุณหมิว
ไปต่อร้านในนี้แหละ
มันสวยหรือว่าไงขนตาจริงมันจะหลุดแล้วมึงต่อขนตา
ใช่หลุด
กูเคยมาต่ออยู่ศรีเมืองวันสงกรานต์อยากเป็นเด็กอินเดียอีดอกขยี้ไปหมดเลยทั้งบนทั้งล่างแต่ก็สวยขึ้นจำไม่ได้เมื่อกี้ที่ไม่ทักเพราะว่าจำไม่ได้สวยขึ้นและ EP นี้เราก็ได้รับรู้ถึงคุณหมิวที่อยากจะมีขนตานะคะเดี๋ยว EP หน้าเรามาดูว่าน้องหมิวมีอะไรติดตามกันเลยค่ะ
ผู้ชายก็ต้องมาก่อนดิแม่ขายเองอะ
ชะนียืนรอกับครึ่งเดือนผู้ชายมาถึงปุ๊บใส่ถุงเลยอีเวนคนเฮีย <laughs> ของชะนีลืมได้ลืมใส่อันนู้นอันนี้ผู้ชายสั่งหนึ่งใส่ไข่ไปเลย7อีดอกรีบทำให้ผู้ชายก่อนจนชะนีรับไปแล้วคนอื่นเอาไปแล้วแล้วผู้ชายก็ไม่มีวี่แววว่าจะมาโธ่เอ้ยกระเทยทักไปจีบก็อกหักโทรไปจีบก็อกหักขายบัวลอยยังอกหักนี่ไงเธอ
เรียกเขามาดู
อ้าว กูจะลาดทั้งหม้อนั่นแหละยุ่มใส่พริกลงไปในบัวลอยมาแล้วไปไหนกันมาแล้วทำไมต้องนั่งคู่กันมาไม่เข้าใจเป็นอะไรเหงาหรือว่าไงเดี๋ยวขับไปจะขี่แรงๆลองเอาท้ายลองกระแทกกันนั้นดูต้มไม่ต้องเดือดหรอกบัวลอยแดกให้ท้องอืดไปเลย
กูบอกแล้วไม่ให้เล่น
เหลืออีกกี่เจ้าคะคุณโอม
เจ้าที่จำได้หรือจำไม่ได้ สองถุงสองถุงยังไม่ได้เลย
อีนี่แผนกทวนอีนี่แผนกพยักหน้าอีนี่แผนกทำตรงนี้ไม่รู้อะไรให้กำลังใจลูกค้ามาถึงไม่มีใครได้แดกสักตัวหนึ่งอีโธ่สงสารลูกค้ามาก ยูมแต่บัวลอยมึงใครแตกบอกลูกค้าว่าไง คนเฮีย
กูเกลียดต่อไป
คนเฮียมึงแล้วอีนั่นหน้าล่าไปเลยอะอีโซนไข่คือท่วมขึ้นมาเลยอะยูมบอกมันเป็นสีสันจ้า วันนี้นะคะเราก็ขายบัวลอยกันครบแล้วเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนะคะนี่มีแต่กระเทยนะคะ นี่มีแต่กระเทยเต็มไปหมดเลยอีก้อยเนี่ยอ้วนแล้วไหลออกแล้วนะไหลคุย
ก็ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยวันเนี้ย
สัตว์ตอนนี้มีทุกอย่างนะคะยกเว้นความสะอาดสามารถมาซื้อได้นะคะใครอยู่ราชบุรีก็ลองแวะมาอยากกิน2 ทุ่มมั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคะเพราะว่าจำไม่ได้แน่ๆอันนี้น้องอาร์ม น้องอาร์มมีแฟนยังคะน้องอาร์ม
แกงนะ
เขินอะไร
แม่อย่าแกล้งหนูนะ
เอ้ยยำขึ้นกล้องมากพวกเรามาดูเร็ว ว้าว ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากกินอะไรอร่อยๆก็ลองหากินแถวบ้านดูนะคะอย่าเสี่ยงเลย